เพราะถ้าไปดูสิ่งที่มันเป็นผลกระทบในงานค่าครองชีพของประชาชน ตอนนี้ไม่ว่าอาชีพไหนก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ กลุ่มไรเดอร์นะคะเป็นกลุ่มที่ใช้น้ำมัน แต่พวกเขาไม่ได้อยู่ในระบบที่รัฐบาลให้ความช่วยเหลือ เพราะก็มีปัญหาอยู่เชิงซ้อนอีกปัญหาหนึ่งเรื่องของการจดทะเบียนเข้าสู่ระบบการใช้จักรยานยนต์สาธารณะนะคะ เรื่องนี้ในกลุ่มไรเดอร์ที่จังหวัดน่านเนี่ยเขาก็บอกว่าเดือดร้อนเกี่ยวกับผลกระทบเรื่องราคาน้ำมัน แต่เดิมเนี่ยวันหนึ่งค่าน้ำมัน เจ็ดสิบแปดสิบ ตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบ บาทแล้วไม่มีกำไรทั้งๆที่มีงานค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ ร้อยสามสิบครับจากแต่ก่อนแค่แปดสิบเจ็ดสิบอย่างเงี้ยครับ
ตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงถึงกี่โมงนะคะพี่
ของผมวิ่งตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสามทุ่มอะครับ
ค่ะ วันวันหนึ่งได้กี่ออเดอร์นะคะพี่
ก็ มากสุดก็ได้ประมาณ ยี่สิบ ขึ้นนะครับประมาณนี้
การสำรวจเขียงหมูที่ศูนย์การค้าในอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะ พบว่าราคาหมูก็ปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ หมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ สองร้อย บาท สามชั้น สองร้อยยี่สิบ บาท หมูบด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย บาท แต่ก็ยังเป็นราคาที่ต่ำกว่าในห้างสรรพสินค้านะคะ คนซื้อก็บอกว่าถึงจะแพงแต่ก็จำเป็นก็ใช้วิธีการซื้อให้มันน้อยลงไป พ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าที่ผ่านมาเขียงก็ช่วยตรึงราคากันมานานแล้ว ตอนนี้ตรึงไม่ไหวแล้วนะคะ ที่จังหวัดตากราคาน้ำมันกระทบกับประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สินค้าที่จะขายได้ก็น้อยลง เจ้าของร้านขายของชำในอำเภอแม่สอดบอกว่าก่อนหน้านี้สินค้าล็อตเดิมก็พอจะขายในราคาเดิมได้ แต่สินค้าที่รับมาใหม่ก็ต้องปรับราคาขายไปตามต้นทุนค่ะ